Sorry น่า eat ทุกอย่างเลยค่ะ ขนมปังนุ่มๆไส้เผือก ฮอกไกโดไก่นัด ฟักทอง coffee ขนมปังไต้หวัน เนยกะโหลกไส้หมูหยอง ซอฟต์เค้กนุ่มๆ พรทเซลมันหวาน ไดฟุกุ แล้วก็อันนี้ไข่หน้าย่นแมงโบดค่ะ โมจิบอลเฮ้ยน่ากินอะโมจิบอล แล้วก็ มัฟฟิน สปาเกตตี้ไหว้ถั่วหนามปลาแซลมอน ไข่มันเค็มหมูสับผัดอะไร หมูเยอะจากสับถั่ว กระดูกหมูต้มจับฉ่าย แกงส้มผักบัว นี้แบบในตู้ก็มีนะคะ น่าอีททุกอย่างเลย สองกล่องร้อยจ้า White Story ขนมปัง น่าอีทที่สุด